เกิขึ้นมากครับซีเหมือนเดิมอ่าบุนี่เกินยุโระวางแน่นครับนั่นก็ได้กล้องก็ทั้งได้ก็ได้ตั้งตำรวจเนียเขาจะเดินท่าเอาเองหมดอ่าฐานที่ไหนสั้นตำรวจเขาไปตามแม่ตุ่มแนะนำมาให้แน่ครับครับแต่ทงนี้ก็ ไปทางนี้นท่านครับครับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้เป็นวันที่16มีนาคมปีพุทธศักราช2563เป็นปีที่แสดงความเคารพเป็นแสดงการมุทิตากิจแด่หลวงปู่ทองอินทร์ตบปบุญโยวันที่16มีนาวันนี้นะครับ จะออกเดินธรรมยาตราจากที่นี่ไปจนถึงสวนป่ามะยางการออกเดินทางนั่งบัตรนี้นะครับนิมนต์ครับเอาออกเดินนะครับออกเดินนะอย่าลืมนะครับอย่าแซงกันนะครับ ครับในวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่พวกเราเราพุทธบริษัทในนามสิทธิ์พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินเกตตปบุญโยได้ถวายมุทิจักตาจิตกับหลวงปู่นะครับถวายมุทิจิตกับหลวงปู่ในการออกเดินนะครับธรรมยาตราจากหอสลาหอฉันนะครับไปที่กุฏิสวนป่าไม้ยางของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองอินเกตตะบุญโย วันนี้วันที่สองภาพก็คงจะสวยงามนะครับให้เป็นแถวนะครับอย่าแตกแถวนะครับถ้าไม่คุยกันได้จะดีที่สุดนะครับนึกในใจนะครับจิตใจอยู่ที่ตัวเองปนมมือนะครับปนมมือด้วยนะครับปนมมือครับปนมมือถือรองเท้าไปด้วยว่อย่างนี้นะครับผู้ช่างภาพแนะนำนะครับ ถือไปจนถึงนั่นแหละครับทางออกแล้วถึงสวมแล้วก็เดินต่อ,อสามเณรก็อยากคุยกันนะครับเอาบุญตอนนี้ละ่ะบุญจะเกิดจากความสงบบุญจะเกิดกับผู้กระทํานะครับคนไหนส่งเสียงดังคนไหนทําความบบวรบกวนคนอื่นบาปจะเกิดขึ้นแก่ผู้กระทํานะครับด้วยเหตุน,นี้ก็ขอฝากสามเณรบวชใหม่ทุกคนทุกรูปนะครับ ตอนเย็นไปเปิดดูนะครับจะเห็นว่าตัวเองเดินอย่างไรนะครับเปิดจากประตูทางด้านทิศตะวันตกออกทางด้านทิศตะวันออกแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับไปที่กุฏิหลวงปู่ใหญ หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะครับก็เป็นภาพที่น่าชื่นชมยินดีสวยงามนะครับเกิดจากความสมัคคีนะครับสุขขาสังคัสสมัคคีความสมัคคีเท่านั้นเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข นะครับกับพี่น้องชาวพุทธทุกท่านทุกคนนะครับทำอะไรก็แล้วแต่นะครับจากความพร้อมเพียงนะครับก็จะทำให้เกิดความสำเร็จนะครับไม่ว่าจะทำการทำงานสิ่งใดนะครับความสามัคคีเท่านั้นที่ทำให้ชาติบ้านเมืองทำให้พระพุทธศาสนานี่จเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับ พุทธศาสนาจะดีต่อไปจะยืนยาวต่อไปจะเสื่อมหรือจะดีนั้นขึ้นอยู่กับพุทธบริษัทอันมีพระพิสุสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาคณะแม่ชีนี่แหละครับจะเป็นผู้จันลงพระพุทธศาสนาตามที่พระสัมมาสัสมพุทธเจ้าได้ให้อวัตอาไว้ว่าพุทธศาสนาจะอยู่นานไม่นานนั้นขึ้นอยู่กับพุทธบริษัททั้งสนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจช่วยเป็นผู้ที่สร้างพุทธศาสนาของเราให้ถึงชั่วลูกชั่วหลานอีกต่อไปนะครับสามรเมตรก็เดินเหมือนกับเมื่อวานนี้นะครับมือขวาจับข้อมือซ้ายเดินพ้มลง อย่ามองไกลจนเกินไปนะครับเหมือนกับเดินสมาธินะครับก็ขอให้ทำอธิษฐานเอาตัวใครตัวมันนะครับตัวใคร